โปรแกรมจิต ชุดคำพูด เพื่อสุขภาพดี สื่อสารกับร่างกายเชิงบวก สำหรับท่านที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็สามารถฟังได้ และปล่อยใจตามสบาย เพื่อให้ร่างกายของคุณทรงพลังมากกว่าเดิม และสำหรับท่านที่มีการเจ็บป่วยตามร่างกาย ให้คุณผ่อนคลายร่างกายให้มากที่สุด ขณะที่ฟังควรนอนหลับ ฟังตอนก่อนนอนและนอนหลับไปเลย หรือถ้าบางคนฟังตอนตื่นเช้า ให้ฟังตอนตื่นเช้าทันทีนะครับ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ขณะที่ฟัง หลับตา จินตนาการ ถึงคำพูดนี้ให้เข้าไปที่จิตใต้สำนึกของคุณ ผ่อนคลายร่างกายให้มากที่สุดขณะฟัง มีความเชื่ออย่างสุดใจว่าพลังแห่งความรักและความเชื่อของคุณ เข้าไปแทนที่สุขภาพที่มีปัญหาขณะนี้ ปล่อยใจตามสบาย ปล่อยร่างกายตามสบาย มาเริ่มกันเลยครับ ฉันปล่อยให้ร่างกายกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง ฉันรักและให้เกียรติร่างกายของฉัน ฉันยอมรับทุกอย่างในร่างกายของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงตลอดไป ฉันทรงพลัง กระตือรือร้นและแอคทีฟ ฉันใช้ชีวิตด้วยความรักและสงบสุข ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตและพลังงานลบ ฉันเต็มใจเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ ร่างกายของฉันเต็มไปด้วยความรัก ขณะนี้ ทุกกล้ามเนื้อของฉันเต็มไปด้วยความรัก ขณะนี้ ทุกอวัยวะของฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันเป็นตัวเองได้อย่างอิสระอย่างแท้จริง ฉันมีอิสระทางความคิด ฉันทิ้งตัวจากอดีตและความกังวล ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยต่อว่าตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยดูถูกตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยโทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยบอกว่าไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาดทุกเรื่อง ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำอะไรไม่ยั้งคิด ฉันให้อภัยตัวเองกับทุกเรื่องที่ผ่านมา ฉันให้อภัยคนอื่นกับทุกเรื่องที่ผ่านมา ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกจากทุกเซลล์ ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกจากทุกอวัยวะ ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกจากทุกเซลล์ประสาท ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตออกจากทุกกล้ามเนื้อ ฉันปล่อยวางความกลัวและความสงสัย ฉันมั่นใจในการปล่อยวางและความสงบ ฉันปลอดภัยในทุกสิ่ง ฉันวางใจในทุกสิ่ง ชีวิตมันง่ายมากสำหรับฉัน ฉันโชคดีที่ได้เรียนรู้อดีต ฉันขอบคุณและไปต่อ ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ร่างกายของฉันจากนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ ทุกอวัยวะของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความราบรื่น ฉันปล่อยให้จิตวิญญาณแห่งความรักบริสุทธิ์ ฉันปล่อยให้จิตวิญญาณแห่งความรักความสงบไหลผ่านตัวฉัน ไหลผ่านทุกอนูเซลล์ ฉันมีความรักที่สมบูรณ์แบบกับตัวเอง ฉันมีความรักที่ดีกับตัวเอง ฉันส่งพลังแห่งรักให้กับผู้อื่น ไม่ว่าผู้อื่นจะคิดและทำอะไรกับฉัน ฉันมอบความรักกลับไปทุกครั้ง ฉันมีจุดเริ่มต้นคือความรัก ทุกอวัยวะของฉันรับรู้ได้ ฉันโชคดีที่มีรักแท้แห่งชีวิต ทุกอวัยวะได้ยินเสียงความรักทุกวัน ทุกอวัยวะดำเนินไปด้วยความรัก ทุกอวัยวะทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกอวัยวะทำงานด้วยความราบรื่น ฉันกอดร่างกายของฉันด้วยความรักทุกวัน ทุกเซลล์ประสาทเต็มเปี่ยมไปด้วยรักอันบริสุทธิ์ ฉันเรียนรู้ที่จะรักร่างกายตัวเองมากขึ้นทุกวัน ฉันเรียนรู้ที่จะขอบคุณร่างกายมากขึ้นทุกวัน ร่างกายของฉันอุดมสมบูรณ์และแข็งแรงที่สุด ร่างกายของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เซลล์แห่งความรักสื่อสารกันเสมอ ฉันเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ฉันเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธ ฉันเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความเกลียด ฉันเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความเสียใจทั้งปวง อดีตคือบทเรียนที่สุดสำหรับฉัน เมื่อฉันตระหนักรู้ เมื่อฉันเรียนรู้ ร่างกายเริ่มผ่อนคลายตัวเอง ทุกสิ่งที่เคยกดดัน จางหายไป ผ่อนคลายมากขึ้น ปล่อยวางมากขึ้น สงบมากขึ้น ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น ฉันเรียนรู้ที่จะสำนึกรู้คุณทุกอวัยวะ ฉันศิโรราบให้กับอดีต ฉันได้ค้นพบปัญญาและความรักแห่งชีวิต ทุกอวัยวะเข้าใจแล้ว ทุกอวัยวะให้ความรักคืนมากับฉัน ทุกส่วนของร่างกายสมดุลและสมบูรณ์แบบ ทุกอวัยวะเริ่มต้นมีชีวิตชีวาใหม่ ฉันจับมือกับทุกอวัยวะ ประสบความสำเร็จในการมีชีวิต ทุกอวัยวะร่างกายยืนหยัดเพื่อฉัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันดำเนินชีวิตด้วยความรักที่เติมเต็ม ฉันรู้สึกดีและสงบภายในตัวเอง ฉันมีพลังแห่งรักเยียวยาชีวิต ฉันมีพลังแห่งรักเยียวยาร่างกาย ฉันสดชื่นทุกวัน ทุกอวัยวะสงบสุขทุกวัน ฉันดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งรักทุกวัน ฉันเป็นที่รัก ฉันควรค่ากับความรักที่ทรงพลัง ฉันอวยพรทุกอวัยวะด้วยรักบริสุทธิ์ ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกายอย่างราบรื่น ทุกอวัยวะมีจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ทุกอวัยวะแข็งแรงและสดชื่น ชีวิตดำเนินไปด้วยความราบรื่น ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงที่สุด ฉันมีอายุยืนยาวและสุขภาพแข็งแรง ฉันรู้ว่าฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง สุขภาพดีปูทางสำเร็จให้ฉันทุกวัน ฉันใช้ชีวิต ทำงาน และหาเงินด้วยความราบรื่น ฉันยอมรับโอกาส ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความไร้ขีดจำกัดของตัวเอง ร่างกายให้การสนับสนุนฉันในการมีชีวิตยืนยาว ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อโลก ฉันสมควรแล้วที่จะมีสุขภาพดีและอายุยืน ยิ่งฉันแข็งแรงและอายุยืนเท่าไหร่ ฉันยิ่งช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่านั้น ฉันเชื่อใจทุกอวัยวะของตัวเอง ฉันฟังทุกความรู้สึกของตัวเอง ทุกวันคือโอกาสใหม่ เมื่อวานคืออดีต ทุกเรื่องคือบทเรียน ฉันเต็มใจให้อภัยทุกเรื่องที่ผ่านมา ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันใช้ความรักและเมตตาดำเนินชีวิต ฉันใช้สติปัญญาและความสงบดำเนินชีวิต ฉันขอขอบคุณทุกอวัยวะที่แข็งแรงและสนับสนุนฉัน ร่างกายของฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันขอบคุณที่ระบบเผาผลาญทำงานยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่มีระบบย่อยที่ยอดเยี่ยม ทุกอวัยวะในร่างกายทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณทุกอวัยวะในร่างกายด้วยความรัก ฉันสำนึกรู้คุณในสุขภาพที่ดี ทุกระบบในร่างกายทำงานอย่างสมดุล ทุกอนูเซลล์ดำเนินไปด้วยความรัก ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงทรงพลัง ฉันแอคทีฟและกระตือรือร้น ฉันรักทุกอวัยวะในร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นฉันจริงๆ ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับความเป็นตัวเอง ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับสุขภาพที่ดี และอายุยืนยาว ฉันตอบรับโอกาสดีๆ ในการมีสุขภาพดีและยืนยาว ฉันสงบสุขกับตัวเอง ฉันสงบสุขกับอดีต ขณะนี้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงและอายุยืน ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ฉันสมควรที่จะมีชีวิตอยู่ อย่างสุขภาพดี แข็งแรง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขณะนี้ปัญญาอันไร้ขีดจำกัด ได้เปิดเผยให้ฉันเรียนรู้อดีต ตระหนักรู้ และมีปัญญา ฉันเข้าใจตัวเองแล้ว ฉันเข้าใจทุกบทเรียนแล้ว จากนี้ ฉันจะสำนึกรู้คุณร่างกายทุกวัน ฉันจะขอบคุณร่างกายทุกวัน เพราะมีร่างกายนี้ที่แข็งแรง ฉันจึงหาเงินได้มากมาย เพราะมีร่างกายนี้ที่แข็งแรง ฉันจึงมีความสุข เพราะมีร่างกายนี้ที่แข็งแรง ฉันจึงได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข เพราะมีร่างกายนี้ที่แข็งแรง จึงมีฉันช่วยเหลือผู้คนมากมาย เพราะฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรง จึงสร้างทรัพย์สินได้มหาศาล เพราะมีสุขภาพที่ดี ฉันจึงหาเงินได้มากมาย ฉันเป็นต้นแบบแห่งชีวิตที่แข็งแรง ฉันเป็นต้นแบบแห่งชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตและพลังงานลบทั้งปวง ฉันเต็มใจปลดปล่อยอดีตและพลังงานลบออกจากทุกเซลล์ ทุกกล้ามเนื้อ และทุกหลอดเลือด ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกังวลและความเครียด ออกจากทุกอนูเซลล์ ขณะนี้ ฉันเต็มใจเปิดรับความรักเข้ามาแทนที่ ขณะนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน ร่างกายสดชื่นอีกครั้ง ร่างกายแข็งแรงอีกครั้ง ร่างกายสื่อสารด้วยความรักอีกครั้ง ขณะนี้ร่างกายฉันแข็งแรงทุกอวัยวะ เซลล์ทุกเซลล์ถูกฟื้นฟูมาใหม่ เซลล์ทุกเซลล์เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ฉันตระหนักรู้แล้ว ฉันใช้ชีวิตอยู่อย่างมีปัญญา ฉันใช้ชีวิตอยู่อย่างเข้าใจตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ร่างกายกลับมาสดชื่นอีกครั้ง ทุกอวัยวะทำงานอย่างทรงพลังอีกครั้ง ทุกอวัยวะสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ทุกอวัยวะสมดุลอีกครั้ง ร่างกายฟื้นตัวขึ้นมา ผ่อนคลายที่สุด เบาสบายที่สุด ผ่อนคลายทุกกล้ามเนื้อที่สุด อาการหนักอึ้งหายไป อาการกดดันหายไป อาการชาหายไป ผ่อนคลายที่สุด ผ่อนคลายร่างกายที่สุด มีเพียงความรักและความสบายใจ อยู่ในนี้ มีเพียงความสงบสุขและเข้าใจ อยู่ทุกอนูเซลล์ ร่างกายปลดปล่อยอย่างเต็มที่ ผ่อนคลายที่สุด เข้าใจตัวเองที่สุด เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทั้งหมดเลย เบาสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย เบาสบาย เต็มไปด้วยความสงบ เต็มไปด้วยความสงบ รู้สึกถึงความสงบ อยู่กับสมดุลชีวิตอย่างแท้จริง กลับมาสู่ธรรมชาติที่แข็งแรงอีกครั้ง ยอมรับทุกอย่าง ยอมรับทุกอย่างในร่างกาย ยอมรับความรักเข้าไป ความรักอันบริสุทธิ์เข้าไปแทนที่ เห็นพลังความรักที่บริสุทธิ์อยู่ทุกอนูเซลล์ เห็นแสงสีทองแห่งความรัก ซึมซับเข้าไปทุกอนูเซลล์ เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความรัก เห็นแสงสีทองแห่งความรัก ซึมซับเข้าไปทุกอนูเซลล์ เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความรัก เห็นแสงสีทองแห่งความรัก ซึมซับเข้าไปทุกอนูเซลล์ เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความรัก ทุกอวัยวะเป็นอิสระอีกครั้ง ทุกอวัยวะเต็มเปี่ยมไปด้วยรัก เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเข้าใจกันใหม่ ร่างกายฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง กลับมาทรงพลังอีกครั้ง พลังแห่งจักรวาลอันไร้ขีดจำกัดเข้าใจแล้ว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันสมควรมีชีวิตอยู่ อย่างยืนยาว สงบสุข และสุขภาพดี ฉันปลอดภัยจากทุกสิ่ง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณร่างกายที่อยู่กับฉัน ฉันรัก ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ